สวัสดีค่ะ ราตรีพุ่มจำปานะคะ นายกสมาคมคนพิการเขตลาดกระบังค่ะ ก็คือด้วยความที่ว่าพิการมาตั้งแต่ แปด ขวบนะคะอพอโตมานะคะ ก็ไปรับการเรียนฝึกอาชีพจากศูนย์ฝึกอาชีพบ้านทองพูนจังหวัดอุบลโดยคนพิการนะคะ ได้รับใบประกาศวิชาตัดเย็บเสื้อผ้าหลักสูตรคนพิการด้วยนะคะ ก็จบออกมาก็อยากจะมีงานทำโดยไม่เป็นภาระของผู้อื่นนะคะ ก็เข้ากรุงเทพ เข้ากรุงเทพมาก็มารับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ โดยเฒ่าแก่อยู่ที่สุทธิสาร ก็อยู่ สี่ ปีค่ะ แต่ตอนนี้ก็อยากจะออกมาทำเป็นของตนเอง อยากจะมีร้านนะคะ ก็เลยแบบ ออกมาเปิดร้านเนี่ยอันดับแรกแต่ก็ยังไม่มีทุนนะคะ เพื่อนๆก็แนะนำให้เข้าไป ลองศึกษาดูกองกองทุนของคนพิการนะคะ ก็เลยได้คำแนะนำจากเพื่อน แล้วก็ลองไปติดต่อนะคะ ได้มาก้อนแรกก็เอามาจัดสรรปันส่วนในส่วนที่เราจะทำก็คือได้จักรมาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ได้โต๊ะตัดได้กรรไกรนะคะ จักรโพ้งนี่ก็คือยังไม่ได้นะคะ ตอนแรก เพราะว่ามันมันมันแพงตอนนั้นจักรก็เกือบ สองหมื่น แล้วค่ะ แต่ตอนนี้หลังจากเราได้รอบสองแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะจะเพิ่มขยายงานมันก็เพิ่มขึ้น โดยที่เราได้ตัวจักรมาอีกหนึ่งตัวคือจักรโพ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาซื้อผ้าเพิ่มก็คือเพิ่มจากเดิมนะคะ จากที่เราได้น้อย แต่ตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้น เสื้อผ้าก็จะเป็นประเภทแฟชั่นที่เราขายตามตามแฟชั่นที่เขาใส่นะคะค่ะ ก็ถ้าตัดส่งก็จะเป็นงาน tailor เป็นพวกงานพนักงานนะคะ อันนั้นจะเป็นงานรับออเดอร์ตัด แต่งานขายก็คือจะขายตามแฟชั่นที่เขาติดติดมาก็คือ อย่างช่วงนี้เป็นฮิตผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าไทยก็จะตัดเป็นแบบนั้นนะคะ ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆคนพิการนะคะ ที่จะอยากจะเข้ามากู้เงิน แล้วอยากเข้ามาถึงกองทุนคนพิการนะคะ เขาให้โอกาสเรานะคะ แต่เราต้องเอามาทำแล้วต่อยอดให้ได้เหมือนที่ แผนงานที่เราเขียนไปนะคะ แล้วตอนนี้การกู้ก็ไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อน เขาก็คือยืดหยุ่นให้เรานะคะ แล้วแล้วฝากเพื่อนๆด้วยว่าถ้ากู้แล้วนะคะ เราต่อยอดได้ ขอให้เรามีมีเครดิตในตัวเองนะคะ ผ่อนสม่ำเสมอ เราก็จะได้มีโอกาสขยายงานได้เช่นกันค่ะ พี่ราตรีนะคะอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆคนพิการนะคะ ที่ยังท้ออยู่นะคะ เหมือนว่าไม่กล้าออกมาข้างนอก ไม่กล้าออกมาสู่สังคมนะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆ แล้วอยากให้เพื่อนๆนี่ออกมาเห็นว่าตอนนี้นะคะ คนพิการเรามีโอกาสนะคะ อยากจะให้มา สร้างโอกาสให้กับตนเอง สร้างอาชีพ เพื่อเรานะคะจะไม่ได้เป็นภาระให้กับผู้อื่น ให้เป็นที่ยอมรับนะคะ เพราะว่าตอนนี้สังคมเรานะคะเปิดโอกาสให้คนพิการมาก ในเรื่องของสิทธิสวัสดิการ ถ้าเราทำได้เราก็จะไม่ไม่เหงาแล้วก็ไม่ปิดกั้นตนเองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้เข้ามาดูว่าตอนนี้คนพิการเขาก็ก้าวออกมาสู่ในสังคม แล้วก็สังคมยอมรับนะคะ เพื่อที่จะให้เราสร้างความมั่นใจให้กับตนเอง มีศักยภาพในการดำรงชีวิต โดยอิสระไม่ได้เป็นภาระของผู้อื่นและก็สังคมขอบคุณค่ะ